สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 วันที่ 5 พฤศจิกายน นางปริสา ราชสิมา ครูกศน.ตำบล ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางขับเคลื่อนงานเพื่อยกระดับการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 พฤศจิกายน พนักงานราชการ กศน.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานกศน.สู่การดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้อง PC Convention Hall โรงแรม PC Palace อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร วันที่ 11 พฤศจิกายน กศน.อำเภอส่องดาวร่วมกับห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ในโครงการอำเภอยิ้มและศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่ ณ บ้านทุ่งบ่อ ตำบลวัฒนา อำเภอส่องดาว วันที่ 12 พฤศจิกายน บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมสนับสนุนรางวัลในกิจกรรมกีฬาภายใน โรงเรียนอุดมสังวรวิทยา ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว วันที่ 16 พฤศจิกายน นางสาวดลฤดีชัยสิริ ครูผู้ช่วย และนายอภิรักษ์สุรินทร์ราช ครูศูนย์การเรียนชุมชน ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมอบรม เชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ Data Center และพัฒนาเว็บไซต์สำหรับสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 17 พฤศจิกายน นางสาวปวิศราเย็นวัฒนาครูผู้ช่วย และนางอุทิศสุพล ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ และคณะอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2563 ณ หอประชุมอำเภอส่องดาว วันที่ 18 พฤศจิกายน นายอำเภอส่องดาว คณะกรรมการสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติ และบุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว ร่วมแสดงความยินดีกับนายอเสกอุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร วันที่ 24 พฤศจิกายน บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว ร่วมต้อนรับ นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว คนใหม่ วันที่ 25 พฤศจิกายน บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว ได้ดำเนินการพิธีถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ณ บริเวณหน้ากศน.อำเภอส่องดาว โดยมีนายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาวเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้บุคลากรกศน.อำเภอส่องดาวร่วมกันพัฒนาอาคารสถานที่บำเพ็ญประโยชน์ ณ บริเวณกศน.อำเภอส่องดาว วันที่ 26 พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร กศน.อำเภอส่องดาว นักศึกษา ร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ และศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข พร้อมออกหน่วยการศึกษาเคลื่อนที่ ณ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านทรายทอง ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว วันที่ 27 พฤศจิกายน นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน เข้าร่วมประชุมปฏิบัติการตรวจสอบ GPA PR และรายงานผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร